สวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะมาเรียนกันวันนี้เราก็ยังวนเวียนกันนะครับผมแต่ว่าเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันถึงเรื่องการเขียนทศนิยมซ้ำนะครับผมให้เอ่อการเขียนเศษส่วนเนี่ยครับผมให้อยู่ในรูปของทศนิยมซ้ำวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนทศนิยมซ้ำนะครับผมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเองนะครับผมโดยถ้าเราไปอ่านหนังสือแล้วเนี่ยครูแบงค์เชื่อได้เลยว่าร้อยละร้อยเนี่ยงงนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ครูแบงค์ก็จะมีสูตรที่ไม่มีในหนังสือหนังสือเรียนนะครับผมเราสามารถจำสูตรตัวนี้ตัวเดียวไปเลยแล้วก็จบนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งทำอะไรการแก้สมการในตามหนังสือที่มันดูวุ่นวายนะครับผมให้จำไปเลยว่าสูตรในการทำทศนิยมซ้ำนะครับผมเป็นเศษส่วนก็คือทั้งหมดลบไม่ซ้ำ ส่วนด้วยเก้าก็คือตัวซ้ำศูนย์ก็คือตัวไม่ซ้ำนะครับผมอ่ะ ครูแบงค์อยากจะเน้นย้ำนิดนึงว่าไอตัว ทั้งหมดเนี่ยครับผม ตัวทั้งหมดเนี่ยให้เรานับจากตัวที่เป็นหลังจุดทศนิยมมานะครับผม อ่าก็คือเขามีกี่ตัวเนี่ยก็คือเอามาทั้งหมดเลยอาจจะมองภาพแบบนี้แล้วอาจจะมองค่อนข้างได้ยากนะครับผมเราไปทำการบ้านกันดีกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการบ้านส่วนที่ครูแบงค์ช่วยส่วนตรงนี้จะเป็นสูตรนะครับผมนี่ที่ครูแบงค์ขึ้นเอาไว้เนาะอ่ะในส่วนของตรงนี้นะครับผมให้เราแทนเข้าไปเลยอ่ะเราเขียนเศษส่วนขึ้นมาก่อน นะครับผมตามอันนี้เลยนะทั้งหมดทั้งหมดอันนี้มีเลขอะไรบ้างก็มี เจ็ด มีสองแล้วก็มีห้าใช่ไหมครับ ลบกับ ตัวที่มันไม่ซ้ำตัวอะไรเอ่ยที่ไม่มีจุดอยู่บนหัวถ้ามีจุดอยู่บนหัวเนี่ยแสดงว่าตัวเลขนั้นมันซ้ำใช่ไหมครับแต่ถ้าตัวเลขนั้นเอ้ยตัวเลขไหนตัวเลขไหนที่มันไม่มีจุดอยู่ข้างบนเนี่ยแสดงว่ามันเป็นคือตัวที่มันไม่ซ้ำตัวไหนที่มันไม่ซ้ำเอ่ยนั่นก็คือเจ็ดนะครับผม เก้า เก้าวงเล็บซ้ำให้เราไปดูเลยว่าอันนี้เราซ้ำกันกี่ตัว มันมีซ้ำกันสองตัวใช่ไหมครับนั่นก็คือเลขสองกับเลขห้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปเลยเก้าสองตัวนะครับปุ๊บ ปุ๊บอ่าศูนย์คือตัวไม่ซ้ำตัวไม่ซ้ำ มีกี่ตัวครับก็คือหนึ่งตัวก็คือเลขเจ็ด นี่ให้เราใส่ไปอย่างนี้เลยก็คือแทนค่าเสร็จแล้วเราก็คำนวณมานะครับผม เจ็ดร้อยยี่สิบห้าลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับมันก็จะเหลือเจ็ดร้อยสิบแปดนั่นเองนะครับผมส่วนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบนั่นเองนะครับผมอ่ะ เท่ากับ เวลาเราทำแบบนี้เสร็จแล้วส่วนใหญ่ทุกคนจะตอบแค่นี้หมดเลย แต่ว่ามันตอบแค่นี้เลยไม่ได้นะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเดี๋ยวทบทวนเศษส่วนอย่างต่ำก่อน เศษส่วนอย่างต่ำก็คือตัวเศษส่วนที่ไม่มีตัวเลขใด ๆ เลยที่มาหารทั้งเศษแล้วก็ส่วนได้ลงตัว หรือจำง่าย ๆว่าไม่มีตัวเลขใดเลยที่หารทั้งตัวที่เป็นด้านบน แล้วก็ตัวที่เป็นด้านล่างได้นะครับผมในนี้มีตัวไหนไหมที่หารกันได้ครูแบงค์มีข้อสังเกตให้ดูนะครับผม มันลงท้ายด้วยเลขอะไร เลขแปดใช่ไหมครับเนี่ยมันลงท้ายด้วยเลขแปด อันนี้ลงท้ายด้วยเลขอะไร เลขศูนย์นะครับผม อะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยเลขคู่แล้วก็เลขศูนย์นะครับผม มันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งที่หารได้ลงตัวเสมอเลย นั่นก็คือเลขสองนั่นเองนะครับผม อ่ะครูแบงค์ก็เลยทำการหารตัวนี้นะครับผมหารสอง ไปเลยนะนะครับผมหารด้วยสองนะครับผม ตลอดทั้ง ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับผมก็จะได้ อันนี้ครูแบงค์เขียนหารสองให้ดูเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูแบงค์เขียนหารสองไว้ดีกว่าเวลาเราเปิดคลิปมาดูเราจะได้เข้าใจ แต่จริงๆเราไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะ อ่ะครูแบงค์หารสองตลอดเลยนะ จริงๆการเขียนวิธีนี้เป็นวิธีการเขียนที่ผิดนะครับผมอย่าไปทำนะ แต่ครูแบงค์เขียนเพื่อให้ดูว่า อันนี้มันหารด้วยสอง นะครับผมเขียนใหม่ดีกว่า พวกเราจะจำวิธีการผิดๆไป อ่ะ เขียนแบบนี้ดีกว่า น่าจะเข้าใจง่าย หารสองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็หาร สองนะครับผม หารด้วยสอง อ่ะอาจจะดูทุเรศนิดนึงนะครับผม อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ หารสองแบบนี้ใช่ไหมครับผม เจ็ดร้อยสิบแปดหารสองเหลือเท่าไหร่ครับ ก็จะเหลือสามร้อยห้าสิบเก้านะครับผม อ่ะ ส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบหารสองเท่าไหร่ ก็จะเหลือสี่ร้อย เก้าสิบห้านั่นเองนะครับผม อ่ะ ถามว่าอันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นแล้วนะครับผม เพราะว่าไม่มีตัวเลขใดเลยที่มาหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัว นะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับผม ต่อมา ต่อมา ห้า เอ่อ ศูนย์จุดห้าสี่ห้าสี่ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เรามาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับผม เราก็ตั้งสูตรขึ้นมาเลยทั้งหมด ทั้งหมดมีเลขอะไรบ้าง ตั้งแต่หลังจุดทศนิยมมา ก็มีห้า กับสี่ใช่ไหมครับ ห้ากับสี่อ่ะ เสร็จแล้วทั้งหมดลบไม่ซ้ำ ถ้ามันไม่มีตัวลบ ลบไม่ซ้ำก็คือถ้ามันไม่มีตัวไม่ซ้ำเลย ก็มันซ้ำกันทุกตัวก็คือลบด้วยศูนย์นะครับผม อ่า ลบด้วยศูนย์เสร็จแล้วเก้าคือตัวซ้ำก็คือ เก้าสิบเก้าก็คือมันซ้ำมาอยู่สองตัวเนาะเห็นไหมเนี่ยมันซ้ำมาอยู่สองตัว ศูนย์ต้องใส่ไหม ไม่ต้องใส่นะครับผม เพราะว่ามันไม่มีตัวที่จะไม่ซ้ำนะครับผม ก็ใส่แค่นี้ อ่ะ เสร็จแล้วลบกันก็จะเหลือเท่าไหร่เลย เหลือ ห้าสิบสี่หารด้วยเก้าสิบเก้านะครับผมอ่ะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง อ่ะครูแบงก์ก็จะบอกว่าอันนี้มัน ยังนะครับผมเพราะว่ามันมีตัวเลขอะไรเอ่ยที่มาหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัว นะครับผมนั่นก็คือเลขสามนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเลขสาม อ่านะครับผมห้าสิบสามไอ้ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่หารสามเหลือเท่าไหร่ห้าสิบสี่หารสามเหลือ สิบแปดนะครับผมเก้าสิบเก้าหารสามเหลือเท่าไหร่ ก็จะเหลือสามสิบสามนะครับผมไปต่อได้ไหม ไปต่อได้นะครับผมเพราะว่ามันมีตัวเลขชุดหนึ่งที่หารทั้งเศษทั้งส่วนได้ลงตัว เลยนั่นก็คือเลขตัวเดิมเลยก็คือสามนะครับผมอ่า นั่นก็คือเลขสาม นะครับ อ่ะหารกันมาได้เสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะสิบแปดหารสามเหลือเท่าไหร่ก็เหลือหกนะครับผมสามหารสามสิบสามเท่าไหร่ก็เหลือสิบเอ็ดนะครับผมอันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่มีตัวเลขชุดใดเลยที่มาหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวนะครับผมอันนี้ก็ จบกันแล้วนะครับผมการบ้านนะครับผมการบ้านแบบฝึกหัดข้อที่สองข้อห้าใหญ่หน้าหกสิบนะครับผมอย่าลืมไปทำกันมาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็ลาไปก่อนใครมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถทักไลน์ถามครูแบงค์ได้สำหรับวันนี้ครูแบงค์ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย